มาที่ความคืบหน้าการค้นหานายนิตย์ ศรีหจักรอายุร้อยปีที่หายไปจากบ้านที่สามร้อยยอดประจวบคีรีขันธ์นะครับ หลังจากเจ้าหน้าที่ร่วมกันหาพยานหลักฐานภายในบ้านพักและบ้านลูกสาวของนายนิตย์แต่ว่าไม่พบหลักฐานใดๆที่ชี้ว่ามีเรื่องร้ายเกิดขึ้นภายในบ้านหรือจากบุคคลใกล้ชิด ญาติๆก็ยังคงเชื่อว่านายนิตย์มีชีวิตอยู่ครับ ติดตามกับทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่คุณปัญญานานกระโทกครับ
ถึงมันจะเหลือแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะเราก็ต้องหาเพราะว่า พ่อ
นี่เป็นความรู้สึกของลูกชายคนหนึ่งในครอบครัวศรีหจักรที่เฝ้ารอข่าวคราวของพ่อที่หายตัวไป นายพรสยามศรีหจักรลูกชายของนายนิตศรีหจักรยืนยันกับทีมข่าวสามมิติ ว่าภายในครอบครัวไม่มีความขัดแย้งเรื่องทรัพย์สินหรือความขัดแย้งอื่นที่รุนแรงถึงขั้นทำร้ายร่างกายผู้บังเกิดเกล้า
แต่คิดว่านะคิดว่า กลัวแกเดินออกไปแล้วจะ บังเอิญมาเจอรถอ่ะ อาจจะเจอบังเอิญเจอรถแล้วทีนี้รถเนี่ย อ่าเอาไปแล้วกลัวจะเอาแค่ไปปล่อยทิ้งเนี่ย ก็วอนคนที่รับไปอ่ะ ช่วยแจ้งมาทีผมจะได้ไปเริ่มต้นหาจากตรงนั้น
เจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมตรวจพื้นที่จุดต่างๆบนบ้านพักของนายนิตทั้งบริเวณที่นอนและห้องนอนของลูกชาย จุดที่สองคือบ้านพักของนางวันนีศรีหจักรลูกสาวซึ่งปลูกอยู่ใกล้กันการตรวจหาหลักฐานที่บ้านพักทั้งสองหลังนี้เพื่อดูร่องรอยต่างๆหากเกิดกรณีเหตุร้าย หลังจากวันนี้มีการตรวจสอบบ่อเกลอะสองบ่อและบ่อน้ำข้างบ้าน สองวันของการตรวจหาพยานหลักฐานผู้อำนวยการกองปฏิบัติการทางนิติวิทยาศาสตร์ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมเปิดเผยว่า ไม่พบความผิดปกติใดๆทั้งภายในบ้านและรอบๆบริเวณบ้าน
ในเบื้องต้นอย่างเงี้ยคือในหลักฐานภายในบ้านเองเนี่ยเราก็จะดูสภาพว่ามันมีร่องรอยการ ร่องรอยคราบเลือดคราบต้องสงสัยไหมมีร่องรอยการต่อสู้อะไรหรือเปล่านะคะหรือสภาพมีอะไรที่ผิดปกติมีจุดแหล่งไหนที่มีเขาเรียกว่าการขุดการฝังการ ซุกซ่อนไว้ไหมนะคะซึ่งอันนี้ก็คือเป็นสภาพโดยทั่วๆไปของการตรวจที่เกิดเหตุ
การหายตัวไปของนายนิตร่องรอยหลักฐานมีเพียงรอยเท้าที่ไปสุดที่บริเวณปากทางเข้าบ้าน การค้นหาตลอดเกือบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาหากว่านายนิตเกิดอุบัติเหตุซึ่งเกิดจากปัญหาสุขภาพหรือมีคนทำให้เสียชีวิตพื้นที่รัศมี สี่ถึงห้า กิโลเมตรก็น่าจะพบเบาะแส นายเอกลักษณ์หลุ่มชมแขหัวหน้าศูนย์คนหายมูลนิธิกระจกเงายอมรับว่ากรณีของนายนิตถือว่ายากสำหรับการติดตาม ปัจจัยหนึ่งคือสถานที่มีบริเวณกว้างและที่สำคัญไม่ใช่ลักษณะชุมชนหนาแน่นที่จะมีคนเห็นเมื่อนายนิตออกจากบริเวณบ้าน
ยังไม่มีเบาะแสเลยแจ้งเข้ามาแล้วก็หน่วยงานที่น่าจะเป็นระบบในการรองรับทั้งสถานีตำรวจโรงพยาบาลสถานสงเคราะห์เนี่ยมีการตรวจสอบตรวจเช็คไปแล้วแต่ว่ายังไม่พบตัวนะครับจนถึงณนาทีนี้เนี่ยถ้าหากเป็นกรณีคุณตาเดินพลัดหลงไปด้วยตัวเองนะครับแล้วถ้าเป็นการออกนอกพื้นที่เนี่ยตอนนี้ทีมงานเนี่ยน่าจะตัดเหลือเพียงเส้นทางเดียวแล้วนะครับที่เป็นไปได้นะครับจากสภาพแวดล้อมจากปัจจัยที่ จะต้องผ่านบ้านคน ปัจจัยที่ต้องผ่านย่านชุมชนหรือจุดที่จะต้องผ่านสุนัขที่ค่อนข้างดุร้ายนะครับ
นายนิตย์ ศรีหจักรอายุหนึ่งร้อยปีหายจากบ้านเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงตอนนี้ญาติยังคงมีความหวังว่าเขายังมีชีวิตอยู่ใครที่พบเบาะแสแจ้งไปที่สถานีตำรวจในท้องที่หรือแจ้งไปที่ศูนย์ข้อมูลคนหายมูลนิธิกระจกเงา ปัญญานางกระโทกข่าวสามมิติรายงาน